สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาลง atlas cilent กับ Minecraft นะครับ แล้วก็จะสอนลง shader กับ atlas cilent ด้วยนะครับ ซึ่งวิธีมันก็ง่ายมากนะครับ คือผมจะไปแบบรวดเร็วเลยนะ ซึ่งอย่างแรกที่ต้องมีก็คือ Minecraft เวอร์ชัน1.21.72 นะครับ ซึ่งเราก็จะไปหาโหลดเถื่อนมานะครับ ซึ่งผมก็จะไปโหลดที่ b o b a Craft นะครับพอเข้ามาในตัวเว็บไซต์นะครับ ก็พิมพ์ว่า Minecraft นะครับ แล้วก็กดไปในที่ตัวเกม Minecraft นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็กดดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นก็เราก็จะต้องรอ 5 วินะ พอเราเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีเวอร์ชัน Minecraft นะครับ ออกมาโผล่ให้เต็มเลย ซึ่งก็จะเลือกเวอร์ชันที่ 21.72 นะ ก็เลือกไปเป็น 64 บิตนะ ผมย้ำว่า 64 บิต โอเค อย่างต่อไปที่เราจะทำก็คือค้นหา atlas cilent นะครับ ซึ่งเราก็จะไปโหลดที่ตัวเว็บเลยนะ พอเรามี 2 ตัวนี้แล้วเนี่ย ให้เรากดเข้า atlas cilent นะ ไม่ใช่เข้า Minecraft นะครับ เพราะว่าถ้าเข้า Minecraft ตัว Client มันจะไม่ทำงานนะ ก็กดเข้าไป พอเข้ามาก็สร้างโลกอะไรตามปกติเลยครับ แล้วก็ลองเข้าโลกดูนะว่าตัว Client มันทำงานไหมวิธีเช็คว่า Client มันใช้ได้ไม่ได้นะครับ ก็กดไปที่ตรง3ขีดข้างบนนะ แล้วเราก็จะเห็นปุ่มไอคอนสีน้ำเงินนะ ถ้าไม่มีก็แปลว่าตัว Client ไม่ทำงานนะ โอเคครับ อย่างต่อไปนั่นก็คือ shader ซึ่งผมก็จะไปโหลดในเว็บ MCPD E L E L อะไรสักอย่างนี่แหละ พอเข้ามาแล้วนะครับ เราก็พิมพ์ตรงช่อง search ตรงนี้ว่า Nerf นะครับ เพราะผมจะใช้ shader ของ Nerf นะ นี่ก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับ พอเลือกได้แล้วเราก็โหลดเลยนะครับ เราโหลด shader มาแล้วเนี่ยงั้นเราก็ไปหาโหลดไอแอปตัวนี้มาครับ มันชื่อ RS File Explorer นะครับ มันจะเป็นตัวลง mod ให้เราในวันนี้นะ ซึ่งโหลดมาแล้วก็กดเข้าไปนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรากดไปที่พื้นที่เก็บข้อมูลภายในนะครับ กดไปที่ดาวน์โหลด ซึ่ง shader ของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะ ของผมก็จะเป็น Newbie Nerf Complementary นะครับ ซึ่งมันจะเป็นเครื่องหมายแบบนี้นะ อย่าจำเลยนะ เป็นแบบนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็กดไปที่ไอตัว shader ของเรานะ แล้วก็หาตัวของ atlas cilent นะครับ พอกดมาแล้วเนี่ย แล้วเราก็กดไปที่ตรงนี้นะ เฉพาะครั้ง โอเคนะครับ จากนั้นเราก็เข้าไปที่ atlas cilent ของเรานะ หรือว่าถ้ากดตรงนั้นแล้วมันก็จะเด้งเข้าแอปให้เลย ไม่ต้องทำอะไร จากนั้นเนี่ยเราก็มาสร้างโลกปกติเลยครับ ซึ่ง shader มันก็จะอยู่ตรงนี้นะ ก็กดเพิ่มเข้าไป แล้วก็ปรับอะไรของ shader นิดหน่อยนะครับ แล้วก็กดเริ่มไปเลยนะ โอเค เท่านี้เราก็สามารถใช้ atlas cilent กับ shader ที่เราอยากใช้ได้แล้วนะครับ ซึ่งใช้กับ Action and Stuff ก็ได้นะ ซึ่งในคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แหละซึ่งก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้ทำคลิปนานนะ โอเคครับ ขอบคุณครับ แค่นี้แล้วครับ บ๊ายบาย